กัดครับ อันนี้มีสตรอเบอรี่กี่ลูกครับ
หนึ่งลูก
ถ้าแม่กินสตรอเบอรี่ไปเหลือสตรอเบอรี่กี่ลูกครับ
ศูนย์ลูก
เอ้ยแล้วนี่มีอะไรนี่ครับ เค้กมีกี่ก้อนครับ
สองลูก
ถ้าแม่กินไปเค้กหนึ่งก้อนเหลือกี่ก้อนครับ
เหลือหนึ่งลูก
เหลือหนึ่งก้อน
เหลือหนึ่งก้อน
แล้วถ้ามีแม่มีสตรอเบอรี่อยู่สองลูกเอ้ยมีเค้กอยู่สองก้อนนะ แม่เอามาอีกมาให้ออกัสอีกสองก้อนเป็นกี่ก้อนครับ มีอยู่แล้วสองเอามาเพิ่มอีกสองเป็นกี่มีเค้กอยู่กี่ก้อนครับ
สี่
เอ๊ะเก่งมากเลยออกัสบวกลบเลขได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าแม่นับถึง99แล้วต่อไปเลขอะไรครับ
100
โอเค เก่งครับ
แม่
ทำการบ้านต่อนะครับ
ถ้าแม่เอา
เอออะ
ดินสอมาเยอะขนาดนี้อ่ะ
ครับ
แม่บอกหนูเลยดิ
ออกัสมีดินสอกี่แท่งครับ
100 ลูก
โอ้โห100เลยเหรอดินสอ100แท่ง เขียนเลขหนึ่งให้เสร็จก่อนครับ คนเก่ง
แม่ถ้าเอา Pop It มา ให้หนูเป็นของขวัญให้หนูอะ
ออกัสทำการบ้านเสร็จแม่จะมีของขวัญนะครับ
Pop It เหรอ
ใช่เป็น Pop It
Pop It
ทำการบ้านครับ เอาเลขสองเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเขียนครับเขียนครับ คนเก่งนะครับ เอออ่ะ
จริง นี่ แม่สอนง่ายๆอ่ะ
อ่ะเขียนเลขสองง่ายๆให้ดูหน่อยเร็ว
ก็ได้ เต็มหมด
เอ้ยเก่งมากอุ้ยสวยมากเลยลูกทำอีกครับ โอ้ก็จะได้แต่ละตัว <laughs> หรอครับ
เราไหม ขอรางวัลหนู
ใช่
Pop It
yes Pop it
ไม่เล่นก่อนเลยไหมไม่เล่นก่อนเล่นก่อน
ได้ได้แม่เล่นรอนะแม่เล่นรอ อันนี้พี่ชมดาวให้นะครับ โอ้ยสนุกจังเลย
ไม่ได้ทำ
เสร็จหรือยังเนาะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ้าว เขียนเสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วครับ
อีกสองตัวเนี่ย
เอาก็สวัสดีครับคุณครูจีกันสวัสดีครับคุณครูจีกัน
เหลือเยอะเลย
นะสวัสดีครับ คนเก่งไหว้สวยๆ <laughs> เร็วๆอย่าลีลา ลุกมาทำต่อ
มีของพิเศษ